สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่สนามวู้ดบอลท่าโป่งแดงอีกแล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะมาพาลูกศิษย์นะคะมาตีวู้ดบอลกันค่ะ ดิฉันเป็นผู้จัดการทีมอยู่นะคะ ทีมของเด็กๆที่เรากำลังปั้นนะคะ เขาเล่นกันอยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเขากันค่ะ ก็กีฬาวู้ดบอลนะคะ เป็นกีฬาที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เล่นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ หมวกกันแดดเต็มยศ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนเดิม ก็อยากจะพูดว่า อ่า การปั้นเด็กนะคะ ในกีฬาวู้ดบอลนั้น ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กรู้จักทักษะในการตีแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะยุ่งยากอะไร เนื่องจากกีฬาวู้ดบอลนั้น เป็นกีฬาที่ใช้ไม้อันนี้นะคะ เท่านั้นในการตีลูก กลมๆให้กลิ้งไปบนดินนะคะ ซึ่งดินก็เป็นอย่างนี้นะคะ ของโรงเรียนนี้นะคะ จะเป็นดินอย่างนี้ สนามโรงเรียนท่าบ่งแดงนะคะ ซึ่งเป็นสนามวู้ดบอลของอ่าอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็เป็นสนามที่เป็นดิน ดินแบบนี้ดิน ดินแห้งซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนะคะ ในสนามบางที่ก็จะมีหญ้าขึ้น ก็จะทำให้ตีแล้วหนืด นักวู้ดบอลจะต้องรู้จักสนามนะคะ ในการตีลูก เพื่อที่จะให้รู้น้ำหนัก น้ำหนักในการตีว่าถ้าเกิดว่าเป็นสนามหญ้านะคะ ก็ตีแรง ถ้าเกิดว่าเป็นสนามที่เป็นดินอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องตีแรงมาก ใช่ไหมครับ เด็กชายตะวัน แล้วก็การนับแต้ม จะพูดถึงการนับแต้มนะคะ วันนี้ อ่า ทั้งหมดมี สิบสอง เกตนะคะ แล้วก็จะนำเอาทุกๆเกต อ่า การเล่นฟุตบอลนั้น เขาจะใช้ใบบันทึกคะแนนนะคะ ใบบันทึกคะแนนก็จะเป็นประมาณ เอ สี่ แล้วก็ใส่ชื่อผู้เล่นนะคะ คนหนึ่งประมาณหกคน สมมุติว่าหกคนนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะคะ คนหนึ่งจะมีประมาณหก อ้อ รู้สึกอันนี้
ไอ้ต่อไอ้ตะวัน
หกคนพอดีนะคะ
คนที่หนึ่งก็ผมไง
นำทีมนะคะ
กูยังไม่ได้กูยังบ่ได้นั่นเลย
นำทีมโดยคุณครูคณะพจน์นะคะ กำลังจะตีสาธิตแล้วค่ะ สาธิตการตีเลยค่ะ
อย่าได้
อันนี้เขาจะเหวี่ยงไม้ก่อนนะคะ เพื่อให้รู้น้ำหนักของไม้นะคะ ว่าอยู่ในทิศทางใด ต่อไปก็เด็กชายสอนรามครับ
อายาตายเส้นหน่อยครับตายเส้น
ตีหน่อยครับ
โอ้โห ออกหลัง
สาธิตการตีหน่อยนะคะ โอ้ ไม่เป็นไรครับ บางคนก็จะตีออกนะคะ อ่า เด็กชายคิม เยี่ยม เด็ก อ้า ออกทางนู้นนะคะ ต่อไปน้ำ เออ ดี อ่า วิชิต นี่นะคะคือเด็กชายวิชิตนะคะ ดีมากค่ะ ตรงเลยนะคะ ถ้าเราตีตรงนะคะ เราก็จะสามารถ control ลูกนะคะ ให้ ให้ไปถึงจุดที่เป็นประตูนะคะ โดยได้แต้มน้อยนะคะ และแต้มน้อยนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่นักกีฬาวูดบอลต้องการ ไม่ใช่แต้มเยอะนะคะ ถ้าหากว่าท่านตีแต้มเยอะในแต่ละเกรด อย่างเช่น เกรดที่หนึ่ง อ่า ได้ห้านะคะ เราก็ต้อง ถ้าเกิดว่าท่านคิดนะคะว่าจะต้องมีการวางแผนนะคะว่าเราจะใช้ อ่า เราจะตีแต่ละเกรดเนี่ยกี่คะแนน อย่างเช่นสมมุติว่าเกรดหนึ่งได้ห้า สมมุติว่าห้าคูณสิบสองนะคะ ก็จะได้หกสิบคะแนนนะคะ เราก็ควรจะตีได้สักเกรดละประมาณ อ่า สาม หรือไม่ก็สี่ บางคนจะได้หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเกรด in one หรือว่าได้สองนะคะ ก็จะทำให้แต้มท่านน่ะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้คะแนนออกมาดีที่สุดในเซตนะคะ ในกลุ่มของเรานะคะ ในกวนของเรา เราก็จะได้อันดับหนึ่งไปค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เล่นอีกเซตหนึ่งนะคะ คือ สิบสอง เกรด แล้ว แล้วก็เอาทั้งหมดนะคะ สิบสอง เกรดก็คือ อ่า ยี่สิบสี่ เกรดค่ะ นับรวมคะแนนทั้งหมดมารวมกัน นับรวมคะแนนได้ ใครได้น้อยที่สุด บางคนอาจจะได้เซตที่หนึ่งน้อยนะคะ แต่พอได้เซตที่สองเยอะ ก็ ก็จะแพ้คะแนนไปนะคะ เพราะนั้นจะต้องทำให้ทั้งสองเซตนะคะ ได้คะแนนน้อยๆ เราก็จะได้คะแนนที่ดีนะคะ แต่บางครั้งนะคะ วูดบอลนั้นเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนค่ะ กีฬาวูดบอลนั้นเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ บางคนตีได้นะคะ ดี ดีในเซตแรก ก็มาตีไม่ดีในเซตที่สอง ก็ต้องพยายามฝึกปรือนะคะ ให้ ให้ฝีมือคงที่นะคะ แล้วก็คุณก็จะได้คะแนนดี นี่นะคะ
จะจวบประตูไหม
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเขาจบกันนะคะ จบแล้วนะคะ เวลาที่เราตีนะคะ
ไม่กี่ตอนขึ้น
นี่นะคะ
ครู
ก่อนที่เราจะยิงลูกเข้าเกตนะคะ เราควรจะรอให้เกตนิ่ง ให้เกตนิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว เกตนั้นเป็นไม้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นไม้แท้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ เวลาที่มัน มันเหวี่ยงนะคะ นี่ค่ะ สมมติว่าเราตีอย่างนี้นะคะ มันจะสั่นนะคะ เกตมันจะสั่นแล้วมันก็อาจจะทำให้ลูกที่เราตีนั้น เด้งย้อนกลับมาได้ คะแนนเราก็จะเสียนะคะ เพราะนั้นทุกครั้งที่เราจะตีเข้าเกตจะต้องตีให้ จับให้เกตนิ่งก่อนนะคะ ซึ่งมารยาทของคนที่ตีวูดบอลก็คือ เมื่อใครยิงเข้าประตูแล้ว เขาจะต้องเป็นคนที่จับเกตให้นิ่ง คนคนที่ตีไปนะคะ จะต้องจับเกตให้นิ่ง มันเป็นมารยาทของนักวูดบอลนะคะ ก็เวลาที่ สอนเด็กนะคะ ก็จะค่อยๆ สอนไปเรื่อยๆนะคะ จากการตี แล้วก็ การยิง การมีมารยาท การนับคะแนน การฝึก ให้ลงคะแนนเป็นนะคะในใบ ก็เด็กเรียนที่ฝึกซ้อมนะคะ จะเป็นเด็กเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ ซึ่งคุณครูของเขานะคะ ก็ได้นำวูดบอล เป็นโรงเรียนแรก น่าจะเป็นโรงเรียนแรกนะคะ ที่ได้นำ กีฬาฟุตบอลนะคะ เข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเยาวชนเหล่านี้นะคะ ก็ ฝึกตีได้ดีทีเดียวแหละค่ะ แล้วก็น่าที่จะส่งเสริมนะคะ ให้พวกเขามีอนาคตที่ก้าวไกลต่อไป เพื่อที่จะให้กีฬาประเภทนี้นะคะ เป็นที่อ่า แพร่หลายนะคะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ในจังหวัดต่างๆ ก็ ตัวดิฉันเองก็เล่นนะคะ แต่ว่าช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ ก็ ซ้อมซ้อมบ้างค่ะ แต่ว่าเอาเวลาไปทำ อย่างอื่นเยอะนะคะ เอาเวลาไปทำคลิปวิดีโอ YouTube เยอะนะคะ ถ้าไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม คลิปวูดบอล YouTube ใน YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ